ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoomnyVivii Channel สะใจว่ะ ไม่เป็นทีสะใจว่ะ happy ว่ะ มาครับ ขออนุญาตทำ quest นะคะมาเดี๋ยวไปกดเสานะ เราไปเติมน้ำมัน โอเค กดเสาเติมน้ำมันนะ เดี๋ยวปิดนี้เลย เปิดไฟก่อน เปิดไฟกดเสาเติมน้ำมันเนี่ยพูดเลยจำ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 ตาที่แล้วนะคะ ที่เราได้บทเรียนในการเป็นฆาตกรนะปังมีบทเรียนที่ว่า เจอใครก็ฆ่าเลยค่ะ อย่าไปลังเลอย่าไปได้ฆ่า กดเสาเติมน้ำมันโอเค เติมน้ำมัน
ใจร้าวครับ
เฮ้ย
ไวอีกแล้วเหรอ
ครับพี่
แจงเห็นพี่ไม้เอ่อตายอยู่ตรงขวาบนตรงที่มันมีจรวดอะค่ะ แล้วเห็นใจร้าวยืนอยู่หน้าห้อง
ครับ
โอ้โหหลักฐานชัดเจน
ทุกคนอย่าเพิ่งหมดใจเย็นใจเย็นก่อนให้ผมอธิบายก่อน คือผมอะตอนแรกผมอะคิดว่าพี่ป๊อปจะตายตรงหัวยาใช่ไหมผมไม่พอผมไม่เจอพี่ป๊อปผมก็เลยวิ่งมาขวาพอผมวิ่งมาผมเจอศพพี่ไม้วางอยู่ แล้วผมอะไม่เห็นใครเลยผมก็เลยจะพยายามยืนมองว่ามีใครไหม
คือพี่วางศพพี่ไม้ไว้เหรอ
ไม่แล้วคือศพศพของใครนะศพของพี่ไม้คืออยู่ต่อหน้าเลยเหรอ
ใช่คือผมอะเดินมาเจอศพพี่ไม้ตรงห้องห้องจรวดอะพี่ห้องที่มันต้องกดจรวดสี่มุมอะพอผมเดินมาผมว่าจะกด report อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่ากดไปแล้วก็ไม่รู้อะไรอยู่ดีผมก็เลยยืนรอว่าเอ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหม
รอบนี้ผมเชื่อใจร้าวอ่ะ ผมเชื่อใจร้าว
ทำไมอ่ะ
อ่ะงั้น skip ไปก่อนก็ได้ skip ไปก่อน
เชื่อเชื่อใจ
ชอบโบยผม
เราคือหัวใจร้าวเหรอ
อย่าไปเชื่อมันชอบโบยผม
มีความรู้สึกว่า
ผมไม่มีความโลกเลยนะ
เอางี้เอางี้
ผมไม่มีความโลกเลยนะ
เอางี้ฟังใจก่อนคือเมื่อกี้ต่อให้ใจเราอยู่หน้าศพแต่ว่าใจเราแบบ คือถ้าเป็นฆาตกรปกติอะค่ะ ถ้าเห็นคนวิ่งมาเขาจะวิ่งไปโหวตศพทันทีเลยเว้ยแต่นี่ใจเราแบบนิ่ง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อาจจะเป็นไปได้นะ skip ให้
อ่าก็ได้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 
ครับ skip
ผมสงสัยผมสงสัยจูบีกับใจร้าว
เอ้า
อ้าว
แล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่าผมเชื่อใจใจเราคืออะไร
เออพี่ชาโมเมื่อกี้พี่เพิ่งพูดผมยังไม่เจอเลย
คือพี่โป้เป็นอะไรไบโพล่าเหรอ
คุณงงไงเดี๋ยวคุณงง มันอยู่ในแผนผม
ป๊อปว่าไงป๊อปว่าไงครับ
เออ ผมอ่ะมีต้องการจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่จุ๊บแจงก็ใจร้าวโกหก เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจอศพศพอยู่ตรงกลาง มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เดินผ่าน
ไม่ใช่ตรงกลางพี่ไม่ใช่ตรงกลางครับตรงห้องจรวดเลยพี่อยู่ข้างในห้องจรวดเลย
ห้องจรวดตรงที่มันมีรูแหวกอะนะ
ไอ้ที่เปิดเปิดเปิดทางไป med bay อะพี่ไอ้ห้องจรวดที่ต้องกดสี่มุมอะ
ที่เราชอบเรียกว่าคันจรวดกันนะครับ
อันนั้นแหละพี่แต่ผมไม่
อ๋อ
อ๋ออ๋อคือใจร้าวขึ้นไปขัดจรวดเหรอ
ลงลงไปขัดก็ได้พี่บางทีครับ
ขัดจรวดตรงมุมมืดอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนะทำไมผมโดนสองอันเดียวกัน
โดนนัว
ไม่กูบอกเลยนะรอบนี้กูกด skip นะ ไม่เกี่ยวกับกูนะรอบเนี้ย
ไม่คิดมึงไม่ต้องเลย
ไม่เกี่ยวกับกูนะเพื่อน
หูยโดนนัวโดนนัวกันสับสับค่ะนัวสับสับเลยโอเคไปต่อค่ะ quest เนี่ยอยู่ข้างบนเป็นสัดส่วนใหญ่ฉันไปทำก่อน ไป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 สวยเติมน้ำมันครับไปอ๋อนี่นะคะเดี๋ยวเรามี quest อยู่ที่ห้องใกล้ๆห้องพยาบาลนะแล้วก็มีห้องต้นไม้แค่นั้นแหละแค่สองอันนี้ก็เสร็จละ
ผมว่าแล้วพี่ชาโม่ต้องไม่ได้เป็น
เอ้า
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้พี่ชาโม่คือแบบว่าเล็งคนไว้แสดงว่า
ใครที่โดนเล็ง
ปิดปาก
ไม่เก็บว่าไงพี่
ไม่เห็นใครเลยครับเห็นชาโม่ตายอยู่ในห้องแอดมิน
โอ้พี่ใจร้าวหรือเปล่า
ไม่ไม่ผม
เดี๋ยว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 
ผมได้ใช่ไหมพี่
ใจร้าวอยู่ห้องกล้องวงจรปิดค่ะถ้าเมื่อกี้คนวิ่งผ่านห้องกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่ากล้องวงจรปิดทำงานอยู่ใจร้าว
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นกล้องวงจรปิดทำงาน
อ่ะแล้วใจร้าวส่องกล้องอยู่คนเดียวค่ะแจงยืนอยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นใจร้าวไม่ได้เป็นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้แจงพูดได้
สุดยอด
อาจจะมีฆาตกรสองคนก็ได้นะแล้วคน
สองพี่มันยังไม่มีใคร
ก็ต้องมีสองคนอยู่แล้วป่ะ
แต่พี่แต่พี่แป้งอะรอบนี้พูดเยอะนะแล้วอะ
เฮ้ย
เราอะพูดเยอะนะ
เจ๊
พี่พูดเยอะทุกตาแล้วพี่ก็จะโดนเลงอีกแล้วทุกตาเลย
คนนี้เขาพูดเยอะอยู่แล้วแหละ
หรือว่าพี่ป๊อป
แล้วแต่เลยพี่ยังไม่ได้ทำ
ไอ้ไม้
พี่อยู่ไหนนี่
หวังว่าจะไม่ใช่อย่างที่คิด
ไม่มีหรอกคิดเองแล้ว
คือพี่อะไปอยู่ห้องไอ้ตรงที่มันเป็นอุโมงค์อะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่ตรงกลางแต่ว่าถ้าสมมติห้องแอดมินใช่ไหมหมายความว่าฆาตกรไม่ได้ผ่านทางพี่แสดงว่าไปอีกทางหนึ่งถ้าอีกทางหนึ่งอ่ะมีใครเห็นอะไรเปล่า
หนูเห็นพี่คิวขึ้นมาสวนกับหนูหน้าห้องพยาบาล
เฮ้ยเฮ้ยพี่คิวอีกแล้ววะ
ที่จะเข้าไปทางห้องขัดจรวดแค่นั้น
มีความเป็นไปได้ว่าอีคิวมีใครยืนยันหรือเปล่า
เมื่อกี้
ผมก็เห็นน้องปางอยู่ข้างบน
เมื่อกี้แป้งเดินไปทางห้องไอ้นี่นะห้องสแกนตัวเดินผ่านกล้องไปเลยใจเราน่าจะเห็น
อ่าผมดูไม่ทันพี่
ผมสงสัยอีคิวแล้วอ่ะ
น่าเศร้า
เพราะว่าอีคิวผ่านปาง
พี่พี่สงสัยทุกคนน่ะพี่สงสัยทุกคนอ่ะพี่ป๊อป
ปาปาเดินขึ้นใช่ปะ
ปางอยู่ข้างบนแถวห้องพยาบาลน่ะพี่
แล้วคิวเดินมาทางไหน
พี่พี่เขาสวนขึ้นมา
ผมผมผมจะไปทำจรวดผมจะกำลังไปขัดจรวดครับผม
เขาสวนขึ้นมาเพื่อจะไปขัดจรวด
ก็ต้องเป็นทาง
ขัดจรวด
แอดมินไง
ใช่
แอดมินอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยแอดมินอยู่ตรงไหน
ห้องห้องห้องรูดบัตรห้องรูดบัตรห้องรูดบัตร
เพราะคนใส่ซื่อ
ใส่ซื่ออีกแล้วอีกแล้ว
เอาไงเนี่ยสองคนเราต้องโหวตแล้ว
เอา
เราเราไม่โหวตไม่ได้แล้ว
แค่สงสัยคิวอ่ะ
จะบอกว่าเมื่อกี้ผมยืนอยู่
ผมอีกแล้วเหรอ
อยู่สามวิเลยไม่เห็นมีใครเลยผมก็เลยรีบโหวตก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครโหวต
คุณ stream snipe ปะเนี่ยคุณ stream snipe กันปะเนี่ย
นัวฆาตกรนัว
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
แต่ว่า อี คิว ใช่เหรอ
โอ้ยคิวตายว่ะแม่งเสียดายว่ะ
หุยน่าสงสารนะให้ทำพี่คิว บ้าไปแล้ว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 เป็นเป็นคนบริสุทธิ์ธรรมดาที่ฆ่าคนตายนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นฆาตกรหรือไม่นะ พี่โอปอเงียบๆนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ตามทำไม
มาดูดิกูไปไปไกลกับพี่ใจร้าวนี่แหละทุกคน พี่ใจร้าวหนูไปด้วย หนูไปด้วยค่ะพี่ใจร้าว พี่ใจร้าวหนูไปด้วย หนูไปด้วยค่ะพี่ใจร้าว ไม่มีคนตายฮะพี่ใจร้าวไปด้วย เฮ้ยพี่ไปไหนแล้วอ่ะ หนูวิ่งทางตรงนะ โอเค เฮ้ย
เมื่อกี้ยังเห็นโอปออยู่เลย
เออเห็นพัดผ่านอยู่เลยเมื่อกี้
เจอศพตรงไหนอ่ะ
เออตอนนี้ผมกำลังงงมากเลยพี่แป๊บนึงนะเอ่อผมอันนี้ผมถามทุกคนกันว่าทุกคนอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเนียนมีคนเนียนเลยพี่
พี่ใจร้าวพี่อย่าเพิ่งถาม พี่ต้องให้เขาแบบ
เมื่อกี้อะค่ะ โอปอแจงแล้วก็พี่กิตอยู่ด้วยกันสามคนทางด้านขวาบน แต่แจงกับพี่กิตวิ่งออกมากันสองคน ส่วนโอปอวิ่งน่าจะออกไปทางซ้ายมั้งแต่ว่าไม่รู้ว่าไปไหนต่อ
ของพี่ลงมาข้างล่างกับจุ๊บแจงลงมาห้องเนี่ย
จากห้องอะไรอ่ะพี่
นับหนึ่งสองสามอ่ะ
นี่แสดงว่าพี่กิตกับพี่จุ๊บแจงนี่คือพูบกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไหมพี่
โอ้โหแทบจะขี่คอกันอยู่แล้ว
ส่วนส่วนผมตายคนแรกครับ
อ่าไม่ต้องพูดก็ได้นะ
แล้วพี่แป้งอยู่ไหนพี่
ของแป้งอ่ะตอนแรกอยู่ที่กล้องวงจรปิด แล้วก็ดูอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เดินลงมาจากกล้องวงจรปิดครับผม
พี่แป้งอ่ะไม่น่าเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เห็นกล้องวงจรปิดทำงาน
ก็บอกแล้วผมเป็นคนดีสีสังคม
คือศพอะอยู่ตรงไอ้นี่เลยพี่ dropship ลงมาพอเดินลงมาข้างล่างอะอยู่ตรงกลางเลย
ใจร้าว
ครับ
เลี้ยงแจงไว้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่จริงๆพี่คือ
เฮ้ย
คือผมอะไม่ถามปางได้ปางอะอยู่ไอ้ตรงนี้กับผมพี่ไอ้ตรงชีพจรอะแล้วผมก็เดินแยกออกมาแล้วก็มีพี่ป๊อปด้วย
ใช่
แต่คือผมสงสัยพี่ป๊อปอะพี่ช็อตมันไฟดับอะแล้วผมคือตอนแรกผมเอาวิ่งตามพี่ป๊อปใช่ไหมพอพี่ป๊อปหายไปแล้วพอไฟดับผมมองไม่เห็นแล้วผมก็วิ่งเดามั่วๆไปห้องไฟแล้วก็เจอศพพี่ป๊อปก็หายไปแล้ว
ไม่ใช่แป๊บนึงเจอศพที่ไหน
ก่อนก่อนเข้าห้องไฟอะพี่ห่างมาประมาณกลางๆแนวอะ
เข้าห้องไฟพี่อยู่ขวาสุดเร็วนู่นเลยไม่ไม่ไม่ใช่เลยเพราะพี่กำลังจะไปเช็คที่ประจรไม่เกี่ยวเลย
ถ้าพี่อยู่ขวาสุดงี้ต้องถามพี่จุ๊บแจงกับพี่กิตแล้วว่าเจอหรือเปล่า
ไม่เจอ
ของพี่อยู่ข้างล่างลงมาขวาล่างแล้ว
ใช่ตอนแรกอะแจงอยู่ขวาบนกับพี่กิตแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างถ้าอย่างไรก็ต้องเห็นพี่ป๊อปสักครั้งนึงดิพี่
ไม่ไม่
ใช่แล้วคือถ้าถ้าถ้าช็อตไฟดับพี่ป๊อปจะไปขวาทำไมพี่ป๊อปก็ควรจะไปซ่อมไฟไหมพี่อะไร
ไม่ใช่เอาก็คนซ่อมไฟมันอยู่เยอะแล้วพี่ก็ไปทำ quest ต่อไง
ทุกคนเราต้องโหวตแล้วทุกคนเราต้องโหวตแล้ว
พี่ป๊อปผมขอโทษพี่
หนู skip
พี่นะบอกเลยว่าไอคนที่โหวตสองคนที่พูดที่สงสัยเนี่ยคือคนร้ายบอกเลย
หนู skip ให้แล้วนะหนูเชื่อใจพี่ป๊อป
พี่ป๊อปชุบแป้งทอด
ไม่ดีอ่ะ
ป๊อปทำหรือเปล่า
แป้งทอดเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนพี่ป๊อปตายไปแล้วแต่ว่าพี่ใจร้าวมานี่พี่ใจร้าวเฮ้ยพี่ใจร้าวมานี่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 เอ้ยพี่แป้งเหรอพี่กิตจะแป้งพี่ใจร้าวไปไหนอะพี่แจงเหรอทุกคนคะตอนนี้นะคะเราไม่มี quest แล้วแล้วเราก็กำลังตามดูคนอยู่นะแต่เราไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนบ้างยังไงเมื่อไหร่อย่างไรอืมพี่ใจร้าวพี่กิตพี่แจงเหรอ แน่ยืนบนท่อซะด้วยค่ะทุกคนเฮ้ย
นะเดี๋ยวนะอะไรอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ทุกอย่างมันเร็วมากพี่ฮัลโหล
เมื่อกี้เดินเข้าไปเจอศพเลยศพจุ๊บแจง
เดี๋ยวก็ตรงไหนที่มาซ่อมไฟคนเดียว
เข้าเลยครับ
หนูอยู่หลังพี่กิต
ปองเข้าไปเลยอ่ะเข้ามาลึกๆหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เรายืนอยู่อยู่ตรงปากท่อกันห้าคนเลยไม่ใช่เหรอ
อือฮึแล้วไฟมันก็ดับไงพี่
ไม่รู้หนูเจอเจอศพไอ้ตรง report อ่ะแล้วก็เป็นสีชมพู
เอ๊ะตรงไหนศพอยู่ตรงไหนนะ
ศพหน้าห้องไฟพี่หน้าห้อง
ไม่รู้ตอนแรกอ่ะแป้งเดินเข้ามาใช่ไหมจากตอนที่เราเห็นใจร้าวอ่ะจะมุดท่อใช่ไหมแล้วพอเราเดินเดินเข้ามาปุ๊บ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 เสร็จแป้งเจอปุ่ม report แป้งกดเป็นสีชมพู
ผมกดพี่
กดพร้อมกันกดพร้อมกัน
ไม่ใช่แต่แป้งเจอกดแป้งกดเหมือนกันเมื่อกี้ไม่งั้นแป้งจะตกใจได้ไงวะ
กำลังปิดไฟป๊อกแป๊กอยู่อ่ะผมไม่รู้เลยอ่ะ
เห็นพี่กิตปิดอยู่จริงๆอ่ะ
อันนี้อันนี้คือพี่กิตอยู่ตรง
ผมอยู่ตรงเอออยู่ตรงผมอยู่ตรงไฟแล้วอยู่ตรงเปิดไฟแล้ว
แล้วป้าอยู่ตรงไหน
อยู่หลังพี่กิตไงแต่พี่กิตไม่กระตุกนะ
ฮะแล้วแล้วแล้วตายตรงไหนเนี่ย
ตายหน้าห้องไฟพี่ก่อนก่อนเข้าห้องไฟเลย
แต่ว่าตอนหนูเข้ามาไม่มี
ถ้าแป้งเดาไม่ผิดนะตอนเนี้ยคนที่แป้งสงสัยก็คือสามคนที่ไม่ใช่แป้งเพราะแป้งไม่ได้เป็นฆาตกร
พี่ก็มีอยู่สามคนพี่
หนูสงสัยพี่ใจร้าว
ฮะพี่เอ็นี่พี่มาคนสุดท้ายเลยนะ
เพราะว่าก่อนตอนที่หนูเดินเข้ามาในห้องมันไม่มีอ่ะแล้วพี่กิต
ไม่ปางพี่เป็นคนกดพี่เป็นคนกดนะมันไม่ทันอยู่แล้ว
งั้น
เออ
เจ๊แป้งออกไหม
แต่เมื่อกี้แป้งพูดจริงๆว่าแป้งกดปุ่ม report จริง
งั้นรอเจ๊แป้งออก
แสดงว่ากดซ้อนกัน
ไม่ปางเราอย่าลืมดิแล้วว่าเราสองคนคูบกันแล้วใช่ไหมตอนที่เราตรวจที่ประจรป่ะหรือพี่แป้ง
ฉันฉันกับแก
อ่ะงั้นผมโหวตปางแล้วครับผมผม
ไม่อ่ะ
ต้องโหวตแล้วทุกคนต้องโหวตแล้ว
หนูโหวตเจ๊แป้งอ่ะ
อืม
หนูไม่ได้ท
เอ้ยผมไม่ได้พี่แป้งพี่แป้งหลอกผมหลอก
ำเจ๊แป้งมันหัวเราะ
พี่แป้งหลอกผมไม่เนี่ย
เจ๊แป้งมันหัวเราะหนูไม่ได้ยินเนาะหนูไม่ได้ท
เป็น
เรียบร้อย เรียบร้อย
ำคือหนูไม่ได้ทำไงทำไมโดนสงสัยตลอดเลยอ่ะไม่ได้ทำทำไมอ่ะทำไมอ่ะ พี่ใจร้าว พี่เล่นไททานิกเลย หนูไม่ได้ทำนะคะทุกคน
เฮ้ยพี่กิตตีทันเหรอพี่
ฮ่า
เฮ้ยพี่กิตตีทัน
ฮ่าใคร แป้งว่าใคร
หนูว่าใจร้าว
นั่นไงพี่ พี่แป้งพี่หลอกใช้ผมตั้งแต่เว็บแรกๆเลยอย่างนั้นเหรอ
พี่กิตหนูว่าใจร้าว
เพ
ราะว่าเมื่อกี้ หนูอะรออยู่ตรงนี้ตลอดเลยและหนูอะรอดูว่าพี่กิตจะตายไหมแล้วใจร้าวก็หายไป พี่กิตเชื่อหนูสักครั้ง
คือตอนแรกนะอันนี้พี่กิตบ่นใครพี่พี่พี่ฟัง
โอ้ยผมเดาผมเดาผม
เดาเอางั้นเราเดาเราเดากันเลยนะ
เออ
คือผมจะบอกว่าตอนแรกอะผมสงสัยพี่แป้งแต่พี่แป้งก็บอกว่าพี่แป้งกับพูกับผมแต่เอาจริงอะตอน
แรกอะพี่คิดว่าแกไม่ได้เป็นเว้ย
ไม่แต่แต่ตอนที่แบบว่าพูดขึ้นมาว่าตอนที่ผมกด report เสียงพี่แป้งดูโลกมากเลยพี่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ทำไมใช่ปะ
ไม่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 เพราะว่าตอนแรกอะพี่อะกดตัว report พอพี่กดเสร็จปุ๊บพี่ตกใจมากเลยเว้ยพี่ก็เลยบอกว่าสีชมพูอะตาย
อืม อืม
หนูแล้วแต่พี่กิตละกัน
อืม
โอ้เป็นเป็นสถานการณ์ที่ยากมากพี่ผมโอ้ไม่ได้แล้วโอเคงั้นผมทำตามสัญชาตญาณตัวเอง
ครับ
พี่แป้งผมขอโทษพี่ อ้าวเย้ พี่ทุกคน
จบแล้ว
โอ้โห จบแล้วพี่แป้งพี่แป้งขอถามมาคำนึงพี่ พี่แป้งใช้พี่แป้งใช้ครีมอะไรคะโคตรเนียนเลยอ่ะ
บอกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด subscribe ช่อง soomnyvivii ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย